เอาครับสวัสดีนักรบทุกท่านนะครับกับผมนายสากเสิร์คนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ skill ต่างๆภายในเกม Guild Wars สอง นะครับซึ่ง ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ยังไม่น่าจะเข้าใจระบบนี้แน่นอนครับในเรื่องของการ combo skill นั่นเองนะครับ ซึ่งใน Guild Wars สอง ครับจะมี skill บาง skill ครับที่มี combo combo finisher แล้วก็ combo field นะครับซึ่งสองสิ่งนี้มันทำงานควบคู่กันซึ่ง บอกเลยว่ามีความสำคัญมากภายในเกม Guild Wars สอง เพราะว่ามันทำให้ เพื่อนเราได้ผลประโยชน์และตัวเราก็ได้ผลประโยชน์จากพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสองอย่างนี้คืออะไรนะครับ Combo Field คืออะไรครับ Combo Field คือ skill ที่ เป็น skill โซนบนพื้นครับอย่างเช่น skill โซนไฟของ Engineer ครับ วิธีสังเกตก็คือครับเห็นไหมเอาเมาส์ไปจิ้มปุ๊บ มันจะเขียนว่า Combo Field แล้วก็ตามด้วยชนิดของ combo ครับก็คืออันนี้เป็นไฟนั่นเองนะ ก็สังเกตได้ว่า Combo Field ส่วนใหญ่ครับจะเป็น skill พื้นที่ที่มี duration ในตัวครับ ประมาณนี้นะ หรือจะเป็น skill โยนอ่าอันนี้ของ Engineer ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นโซนไฟนะครับ โอเคต่อมาจะเป็น skill เอ่อ finisher นั่นเอง ก็จะประกอบไปด้วยเอ่อ leap นะครับตัวนี้จะเป็น leap คือการกระโดดนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นการระเบิด การระเบิดตระกูลแบบพวกนี้ครับ อ่าครับประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันคืออะไรอ่ะ อ๋อคือ projectile นั่นเองครับ คือเวลาเรายิงเนี้ยเออแล้วกระสุนมันแล่นผ่านนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ projectile ผ่าน อ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า burning เมื่อกี้ขึ้นมาครั้งหนึ่ง โอเคครับแล้วมันทำงานยังไงล่ะพวกเนี้ยอย่างแรกครับก็คือ เราจะใช้ combo finisher ใน combo field เท่านั้นครับอาจจำไว้ก่อนนะเราจะเปิดด้วย combo field ก่อนแล้วค่อยไปทำ combo finisher ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างเช่น ผมเอ่อเล่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเป็นโล่แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยโอเค skill สี่ของโล่ครับถ้าเกิดกดสองครั้งจะเป็น combo finisher blast เห็นใช่ไหม เนี่ยสังเกตดีๆครับด้านล่างจะเป็น combo finisher blast นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมไปใส่ใน combo field ที่เป็นไฟครับก็จะได้ไม้ขึ้นมานะเดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างแรกครับผมโยนไฟเป็นพื้นนะครับ แล้วผมก็วิ่งไปในไฟครับกดสี่สองครั้งครับก็จะกลายเป็นไม้นะครับ นี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น combo smoke ครับ นี่ครับ combo field smoke ครับ ก็จะกลายเป็นเอ่อเป็นการหายตัวแทนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดผมทำ step จริงๆเดี๋ยวจะงงกัน โอเคครับ ผมกดเลขสี่ปุ๊บจะเป็นการวาง field สักพักหนึ่งมันจะกลายเป็น smoke นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผม combo finisher ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นควันนะครับเมื่อกี้แต่ว่า รู้สึก skill cooldown โทษที โอเคครับต่อมาครับ เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยดีกว่า คลิปไม่ได้ไม่ต้องยาว ก็เป็น combo finisher projectile ครับ จะสังเกตได้ว่าเอ่อ skill Mortar Shot ของ A Engineer ครับ จะเป็น combo finisher projectile แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งต่างกับตัว Rifle ที่ติดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ตัว Pistol ตัวนี้ติดแค่ ยี่สิบ นะ แล้วก็จะมีโซน Poison เป็น Ice แล้วก็เป็น Light นะครับ เดี๋ยวผมทำทีละอย่างให้ดูเลยดีกว่า ครับ Poison นะครับ ยิงปุ๊บ ถ้าเป็น Projectile ก็จะยิงแล้วเป็น Poison นั่นเองครับ วิธีสังเกตว่า Combo Field ติดไม่ติดก็คือสังเกตรูปหัวใจตรงตัวละครเราบริเวณนี้นะ จะมีรูปหัวใจขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ยิงเป็นน้ำแข็งก็จะเป็นติด shield นะ ผมรู้สึก อ่าใช่ เป็นระเบิด shield นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น remove condition นะครับ อันนี้ก็เป็น water ครับ อันนี้น่าจะเป็น heal ให้เพื่อนนะ น่าใช่ เป็น regenerate ครับ regeneration นั่นเอง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ combo field กับ combo finisher นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่ายังไงคนก็ต้องสงสัยและงงๆอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือผู้เล่นที่มีความสามารถแล้วก็ประสบการณ์เนี่ย ในเรื่องนี้เขาจะทำแบบใช้ประโยชน์จากมันได้เยอะมากๆเลย แล้วก็มันเป็นสิ่งสำคัญด้วยครับสำหรับใครที่เป็นเอ่อ engineer หน้าใหม่นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เลยที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ skill เลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆครับ โอเค เดี๋ยวลอง combo smoke combo smoke ดูครับ ปุ๊บ หายตัวครับ จะสังเกตได้ว่าผมหายตัวได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเรา combo ต่อแบบหลายๆครั้งหลายๆช็อตละมันจะ combo ได้นานมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู แต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนด้วยสิ เดี๋ยวลองลองดู อาจจะเขินอายนิดนึง เพราะวิธีผมจะพิสดารหน่อยสังเกตใช่ไหมครับว่าผมจะหายตัวประมาณเอ่อสิบวิเศษๆนะ ซึ่งถามว่านานไหมนี่ก็นานแบบว่าสร้างเรื่องได้แล้วนะ หรืออาจจะเป็นการแบบ skip dungeon บาง dungeon นะครับ ซึ่งเอ่อ engineer ก็สามารถทำได้ หรือแม้แต่ Thief นั่นเอง Thief ก็มี combo field และ combo finisher ในตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราต้องศึกษาว่าแต่ละตัวละครแต่ละอาชีพมี combo อะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะเห็นภาพที่สุดก็คือ engineer นะครับทำได้หลายอย่างจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการ buff ไม้ buff water ครับ heal เพื่อนรอบตัวนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะ ที่ engineer สามารถทำได้ อันนี้คือผมทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ อาจจะแบบ ไม่แบบอะไรจะเห็นผลเท่าไหร่ ซึ่งมันต้องใช้เวลาการฝึกฝนพอสมควรนะ มันไม่ใช่แบบว่าวันเดียวฟันสองวันเล่นได้ครับ เอาละครับกับผมนายสากเสิร์ชคนเดิมครับ วันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะครับสำหรับเอ่อเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการ ทำ combo ระหว่าง skill นะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ก็ควรรู้ไว้นะครับ แต่ผู้เล่นเก่าก็ไม่น่าต้องทวนเรื่องนี้แล้วแหละ น่าจะเซียนหมดแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ เอ่อพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Guild Wars แหละ ผมไม่น่าไปไหนนานละ และส่วนคลิปศิวไลครับ เอ่อ คือผมไม่ได้ลืม แต่ก็ไม่รู้จะพูดทำไมเขารู้ว่า ช่วงนี้ไม่ได้ทำแน่ๆ <laughs> เอาว่าผมรู้สึกผิดแล้วกันที่ไม่ได้ทำมันตอนนี้นะครับ อ่า อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารพวกเราครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ